ล่าสุดครม.อนุมัติงบกลาง สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท เพิ่มค่าตอบแทนให้กับอสม.หรือว่าอสสนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นโครงการค่าตอบแทนเยียวยาชดเชย และเสี่ยงภัยสำหรับการปฏิบัติหน้าที่ของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสมนะครับแล้วก็เป็นอาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานครก็คืออสส
ครับ อา
ของอสมเนี่ยอสมเนี่ยมีทั้งหมดตอนนี้นะฮะในประเทศเรานะครับ หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า คน
ครับ
อสสในพื้นที่กรุงเทพมหานครมี หนึ่งหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนเขาเพิ่มให้
ครับ
ในอัตราเดือนละ ห้าร้อย บาทต่อคนเป็นระยะเวลา หก เดือน เริ่มตั้งแต่ตุลาคมปีที่แล้วถึงมีนาคมปีนี้นะครับ
อ๋อ
คือเพิ่มเติมจากเดิมเนี่ยที่ได้รับเดือนละ หนึ่งพัน บาทจากภาระงานปกติ แต่ต้องบอกว่าแน่นอนครับด้วยภาระงานที่มันมากขึ้นในช่วงช่วงของสายพันธุ์กลายพันธุ์โอมิครอนด้วยส่วนหนึ่ง
ครับ อา
การที่ต้องไปดูแลตามบ้านอันนี้เอาแค่คนเรียกว่าคนที่สามารถทำงานได้ปกติ
ครับ
คือต้องไปส่งข้าวตอนเช้า
ครับ
ไปส่งข้าวตอนบ่าย
ครับ
จัดเรื่องยาให้กับคนที่เขาป่วย แล้วก็มีการสอบถามอาการมีการดูแล นอกจากนี้ยังมีเรื่องของผู้ที่เป็นผู้สูงอายุกลุ่มเจ็ดโรคเสี่ยงที่อาจจะมีความลำบากสักเล็กน้อยหรือกลุ่มคนพิการ
ครับ อา อา
หรือกลุ่มเปราะบางตรงนี้
ครับ
ก็ต้องตามไปดูไม่ใช่เพียงแค่ในกรุงเทพนะ อย่างชลบุรีบางที่เนี่ยก็คืออย่างศรีราชาเนี่ยการจะเข้าไปตามซอกแซกหมู่บ้านเนี่ย
อา ครับ
ก็ต้องใช้เวลาแล้วก็ค่อนข้างยากเหมือนกัน
อืม
ฉะนั้นแล้วก็มีการสำรวจว่าคนเป็นโควิดผมบอกเลยนะ หนึ่งข้อคนเป็นโควิดมีความเสี่ยงของอาการซึมเศร้าและอาการฆ่าตัวตาย อันนี้จากการพูดคุยด้วย
อืม อา
ฉะนั้นก็ต้องไปพูดคุยเรื่องของจิตวิทยา เป็นการพูดคุยให้เขารู้สึกสบายใจขึ้น
ครับ ครับ
จึงเป็นที่มาของการเพิ่มค่าตอบแทนให้กับอสม อสส อีก หก เดือน เดือนละ ห้าร้อย บาทนั่นเองครับ
ครับ แล้วก็ต้องบอกว่าจริง ๆ ไม่ใช่แค่ว่าไป อ่า ดูคนป่วย หรืออะไรอย่างงี้นะ เวลาแต่ละที่เขาจัดงาน
อืม
เขาก็ต้องมี อสม. มาคอยคัดกรองนะครับ
อ่าถูก
อย่างเนี่ยผมมีโอกาสได้ไปงานแต่งที่หนึ่งนะ ที่จังหวัดหนึ่ง ก็ต้องบอกว่าก่อน
อ๋อ เราไม่พูดใช่ไหมโอเค
อ่าใช่ ก่อนที่เขาจะจัด อ่า ก่อนที่เขาจะจัดงานเนี่ยนะครับ เขาจะต้องมีการ อ่า ตรวจคนเข้างาน
เขามาต้องมาตั้งโต๊ะก่อน
ใช่ อ่า มันจะมาตั้ง อ่า เขาจะมาตั้งโต๊ะก่อนนะครับผม
อืม
แล้วก็จะมีเครื่องมือเขามี มีเครื่องวัดอุณหภูมินะครับ
อ่าใช่
มีเจลแอลกอฮอล์ มีหน้ากาก
ใช่
มีกล่องหน้ากากอนามัยด้วยนะครับผม
อืม
เขาก็จะคัดกรองคนที่เข้าร่วมงาน ดูว่างานเนี่ยจัดตามมาตรการของสาธารณสุขหรือเปล่า
โควิด free setting
ใช่
ทุกวันพฤหัสบดีเวลาบ่ายโมงจนถึงบ่ายสองโมง ทางเพจสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เร็วไวเข้าใจง่าย สวทขอบอก